สวัสดีเราสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการทำกิจกรรมจอมทำลายสถิติ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้หลายๆคนอาจจะงงนะครับ เป็นการทำแฮตทริกนั่นเองนะครับ ก็จะมีข้อแรกทำแฮตทริกธรรมดาก็คือใช้นักเตะของเราเนี่ยทำแฮตทริก การทำแฮตทริกก็คือใช้นักเตะคนหนึ่งยิงสามลูกนะครับ สมมุติว่าคุณมีกองหน้าเป็นใครโรนัลโดใช่ไหมก็ต้องให้โรนัลโดยิงสามลูกนะครับ ยิงคนเดียวสามลูกประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีข้อที่สองด้วยให้ใช้มาเน่ ยิงสามลูกคุณจะได้จิ๊กซอว์ห้าสิบแล้วข้อสุดท้ายก็คือ ใช้นักเตะของซอสแฮมตันนะครับยิงสามลูกก็จะใช้ก็จะได้เพชร หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เล่นแบ่งแบ่งเล่นได้นะรอบแรกใช้นักเตะในทีมเราทำแฮตทริกก็ได้รอบที่สองก็ไปหามาเน่มาทำแฮตทริกรอบที่สามก็ไปหานักเตะซอสแฮมตันมาทำแฮตทริก ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาเดี๋ยวเราจะไปลองทำแฮตทริกกันแบบง่ายๆนะครับสิบห้านาทีเกมนี้มันน้อยก็จริงนะแต่ผมมีเทคนิคการเหลี่ยมมา <laughs> เรียกว่าเหลี่ยมได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับคนที่กลัวว่าจะทำไม่ทันก็ลองใช้วิธีนี้ดูก็แล้วกันนะครับ เริ่มแรกเลยเราก็หา นักเตะของเราเนี่ยคนที่เราคิดว่าจะใช้ทำแฮตทริกมาคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับยิงนำร่องไว้ก่อนเลยหนึ่งเม็ดนะครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเดี๋ยวผมจะใช้อามัดนะครับหลังจากนั้นก็พยายามยิงลูกสองให้ได้นะครับ ก่อนที่เวลาจะหมดถ้ายิงไม่ได้จริงๆก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เตะเข้าประตูตัวเองนะครับให้สกอร์มันอยู่ที่ เสมออ่ะสมมติว่าสมมติว่าท่านผู้ชมยิงได้สองลูกใช่ไหมแต่ว่าเวลาจะหมดแล้ว ไม่ทันแล้วรู้ว่าไม่ทันแล้วก็ให้ท่านผู้ชมยิงเข้าประตูตัวเองสองลูกนะครับ เดี๋ยวอย่างในกรณีนี้เวลาจะหมดแล้วเนี่ยแปดสิบสอง แปดสิบสามแล้วเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะทันแล้วเดี๋ยวลองฝืนดูลูกนึงก่อน โอเคไม่ทันแล้วแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่ทันแล้วก็ให้ท่านผู้ชมทำให้สกอร์มันเสมอกันนะครับ ในกรณีนี้ยิงได้ลูกหนึ่งใช่ไหมผมก็จะต้องยิง คืนนะยิงเข้าประตูตัวเองลูกหนึ่งให้ มันเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เพื่อที่ว่า จะให้มันไปต่อ ในช่วงทดเวลานั่นเองนะ นี่ก็เป็น เทคนิคง่ายๆไม่ใช่เทคนิคหรอกมันเป็นเหลี่ยม <laughs> อันนี้เราก็รอให้หมดเวลานะครับเราไม่ต้องไปกดดันตัวเองแล้ว มันก็จะทดเวลาอีกสองครึ่งนะครับสองช่วงครึ่งละสิบห้านาทีรวมๆแล้วก็เป็น สามสิบนาทีในสามสิบนาทีนี้ท่านผู้ชมก็ จะใช้นักเตะคนเดิมยิงเพิ่มอีกแค่ครึ่งละลูกก็ได้นะครับหรือว่าจะยิง สองลูกเลยก็ได้แล้วแต่อ่าแล้วแต่ความกระตือรือร้นเลยกัน <laughs> ความกระเฮียดกระหือรือถ้าเกิดชิวๆหน่อยก็ เอานักเตะคนเดิมนะครับยิงเพิ่มไปอีกสองเม็ด เดี๋ยวครึ่งนี้ผมก็จะยิงลูกหนึ่งก่อนนะครับอามัด นี่นะครับ ถ้ายิงไม่ทันยังไงมันก็จะมีอีกครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ทันแล้วอีก อีกครึ่งหลังอีกก็ยังไม่ทันอีกก็ต้องลองเล่นใหม่ดูนะครับ ถ้าจะให้ดีเลยเริ่มต้นมา สิบห้า นาทีแรกเนี่ยกดได้สองลูกก่อนก็จะดีมากเลยจะง่ายเลยนะครับ แต่แนะนำว่าทำแบบนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ดูง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมก็คิดเพิ่งคิดได้นะ
It's with Kamara.
<laughs> เลยอ่ามาทำคลิปแนะนำท่านผู้ชม รู้ป่ะตอนแรกผมเล่นอะไร สิบห้า นาทีอะผม ผมยิงให้ได้สามลูกอะท่านผู้ชม ผมกดดันตัวเองอะ โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องรอช่วงทดเวลานี้นะครับ ก็คือ ผมใช้นักเตะคนเดียวยิงให้ได้สามลูกภายใน สิบห้า นาทีที่เขากำหนดมาให้อะ ผมเพิ่งมาคิดได้ตอนหลังว่าเฮ้ยมัน
Well, the drama continues to unfold.
เราเหลี่ยมมันได้นี่หว่า เรายิง เข้าตัวตัวเองให้
Second period of extra time now.
สกอร์มันเสมอเพื่อที่จะให้ตัวเกมมันต่อเวลาให้เราอะ เออเราทำแบบนั้นได้นี่หว่า
Casemiro.
พอเพิ่งคิดได้ก็เลย
Now Casemiro.
เอามาแนะนำท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าคิดได้มันสายไปแล้วท่านผู้ชม เพราะว่า ในทีมผมเนี่ยไม่มีมาเน่นะ อ่ะตอนนี้อาใหม่ก็ทำสามเม็ดแล้ว ผมก็ไปรอซื้อมาเน่อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ตลาดมาในตลาดมาเน่แดงเลย
So they get the ball moving again.
แล้วก็นักเตะของเซาแธมป์ตันนี่ไม่รู้แดงหรือเปล่า เดี๋ยวเรา
What's going to happen next?
เราไปดูกันนะครับ เออมาเน่ร่างอื่นผมก็ลืมดูอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวต้องไปดูนะ
Onana.
ลองเอาตัว โอ วี อาร์ น้อยๆมา ลงได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เอา
United come away with it.
โอ วี อาร์ สูงๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดเอาตัวมีตัวเก่งๆอยู่ก็จะง่ายหน่อยไง
Time is fast running out. Five minutes left in the second period.
จะเล่น ง่ายหน่อย ทั้งความเร็วทั้งการเลี้ยงอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ติดง่ายหน่อยนะครับ
There's the goal. Surely now that is that.
ตอนนี้เรารอให้เราหมดเวลาก่อนนะ
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
เห็นไหมครับ ว่าเวลามันจะเหลือๆเลย ก็คือสรุปง่ายๆ ตอนแรกท่านผู้ชมยิงไป ก่อนหนึ่งเม็ด
Well, it could be all from here.
ก็ได้แล้วก็ยิงเข้าประตูตัวเองให้มัน
In it goes!
เสมอเพื่อที่จะต่อเวลานะครับ จากนั้นก็
It's right.
พอต่อเวลาอีกครึ่งละสิบห้านาทีท่านผู้ ชมก็ใช้
And there is the final whistle, a result to please Manchester United fans around the world.
นักเตะคนเดิม ยิงเพิ่มอีก สองลูก แค่นั้นเองนะครับ
What did you think of their performance as a whole?
Well, Derek, what a great performance that was.
ผมว่า เวลามันน่าจะเหลืออยู่พอสมควรเลยนะ
They totally thrived. Their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
โอเคนะ ครับ นี่คราวนี้เราก็
That's a really
จะไปตามหามาเน่กัน ผมก็รออยู่เหมือนกัน จริงๆผมเปิดได้เยอะมากนะครับ แต่ว่า ผมขายหมดอะ <laughs> แต่เราไปดูที่ตลาดนะครับ ถ้าพิมพ์หาคำว่ามาเน่บางทีอาจจะไม่เจอนะ ก็เข้ามาที่ทีมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ลีกซาอุนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ่า เดี๋ยวผมจะแตะค้างไว้ให้นะ เดี๋ยวเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมเนี่ยที่ผมกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหม ลีกซาอุจะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็เลื่อนหา อานาเซอร์นะครับ อ่า ทีมนี้เลย ทีมเดียวกับ พี่โดเลย แล้วก็หานะครับ ซื้อมาเน่มา ตอนรอบแรกผมดูก็จะเอาตัวบนบนเลื่อนลงมาดูนะครับว่า มีมาเน่ล่างที่ โอ วี อาร์ น้อยๆขายหรือเปล่ามีอยู่นะครับ แต่ว่าโอ้โห มันแทบไม่ต่างอะไรกันเลยว่ะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห ผมคิดว่าผมกิจกรรมนี้ผมว่ารอทั้งวันได้วะเนี่ย ฮะ รอซื้อนักเตะมาแล้วก็เอาไปเล่นแฮตทริกเมื่อกี้เนี่ย อือหือ คิดว่าไม่น่าจะรอผมไปเล่นเกมอื่นก่อนดีกว่ามั้ง โอเค เดี๋ยวเรากดค้นหาแล้วก็เลือกทีม แล้วก็เลือกลีก แชมเปี้ยนชิพนะครับ เราจะหานักเตะของเซาแธมป์ตันกัน ต่อไป แล้วก็เลื่อนลงมา หาทีมเซาแธมป์ตัน ดูซิว่าจะมีนักเตะคนไหนว่างมาทำให้ติดให้เราบ้าง มันแดงหมดเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้โห แสดงว่าคนแบบเขาอยากจะทำกิจกรรมนี้กันมากเลย ตรงข้ามกับผมเลยว่าผม จิ๊กซอว์ห้าสิบจิ๊กซอว์มันก็คุ้มอยู่นะใช้มาเน่ แต่ว่าเซาแธมป์ตันนี่มันก็ไม่น่าจะแดงขนาดนี้นะ เพราะว่าพันห้าเพชรอะ พันห้าเพชรมันส่วนใหญ่เอาไปสุ่มมันก็มันก็ได้ได้เกลือป่าวะ เอาไปเปิดนู่นเปิดนี่อ่ะ มันก็ไม่น่าจะได้ของดีอะไรอ่ะ <laughs> แต่ที่น่าจะได้ก็คือจิ๊กซอว์ห้าสิบจิ๊กซอว์น่าจะแบบ คุ้มค่าต่อการรอคอยอยู่นะ แต่ผมคิดว่าผมก็ไม่น่าจะรอว่ะ เดี๋ยวผมมาดูนักเตะในทีมผมก่อนดีว่ามันมีมั่งหรือเปล่านะในตัวสำรองนะครับ ผมคิดว่าไม่น่ามีอะ เพราะว่าผม ไม่เคยจะเก็บเอาไว้เลยนะครับ ไม่เอามาอัพนักเตะก็ขายหมดเลยนะครับ ไม่น่ามีว่ะท่านผู้ชม ไม่งั้นท่านผู้ชมก็ลองไปที่หน้าแลกเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หน้าแลกเปลี่ยนสำหรับการอัพขั้นนักเตะอะ จะมีให้เราแลกเปลี่ยน ที่เอานักเตะมาตีบวกเนี่ยแหละ เออ เอานักเตะมาฝึกอะ ก็เปิดเปิดเรื่อยๆเผื่อจะเจอนักเตะเซาแธมป์ตันหรือปุ๊กดีๆอาจจะเจอมาเน่ก็ได้ คลิปนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ